นะครับมาดูอัลนาเซอร์นะครับอีกเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมปิดท้ายนะครับไปเยือนอัลตาวอนถล่มไป สี่หนึ่ง นะครับ อัลตาวอนมาขึ้นนำจากจุดโทษของเอลมาดิอุยนะครับยิงเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับแหมแล้วก็จังหวะนี้นะครับเป็นไอสันทริก้านะครับชิงกับโรนัลโดจ่ายให้บรสวิตหลุดกับดักล้ำหน้ายิงเข้าไปครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนาทีสามสิบสี่นะครับบรสวิตเปิดลูกเตะมุมให้อัลบริกรับบล็อกนะครับโหม่งเข้าไปครับแซงนำนะครับนี่ดูนะครับบรสวิตเปิดย้อยๆโหม่งเข้าไปครับโอ้เสียบเสาเข้าไปเลยครับเนี่ยนะครับโหม่งดีมากจริงๆครับอัลบริกลาป๊อกนะครับกองหลังอัลนาเซอร์อดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแหมแล้วก็พลิกกลับมานำ สองหนึ่ง นะครับมาดูภาพอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ดูท่าดีใจเขานี่ควงแขนนะฮะ นาทีที่สามสิบห้านะครับโรนัลโดตอกส้นงามๆให้มาเน่เข้าไปตรงกลางนะครับแล้วก็โอตาวิโอโหม่งเสยปุ๊บโอ้โห ต่อมานะครับอัลตาวอนพลาดนะครับโดนทริก้าแย่งนะครับแย่งมาแล้วครับมาสองคนเอาเห็นยิงเลยยังไงครับแหมไม่เข้ากรอบนะเป็นจังหวะหวาดเสียวนะครับแล้วก็ลูกนี้ครับมาเน่เปิดเข้ากลางมายังไงครับ ลอดโอ้โหยิงตุ้มเข้าไปเลยครับนำสามสองนะฮะโอ้แล้วก็มาอีกลูกนี้ครับยิงอีกแหมโรนัลโดหลุดเข้ามานะครับไม่ได้ประตูนะครับตอนนี้ก็เลยนำ สามหนึ่ง นะฮะอ่าแล้วมาจังหวะนี้นะครับดูจังหวะนี้เปิดเข้าไปโรนัลโดซัดอีกแล้วโอ้โห กระหน่ำยิงครับทาริสกาทาริสกามองเปิดเข้าไปโรนัลโดมงเข้าไปครับ สี่หนึ่ง ครับโอ้โหมงเสย สวยๆนะครับ แม่ขอไปฮะคนที่เปิดเป็นเซโก้โฟฟาน่านะครับแล้วก็ยิงปิดท้ายไปงามๆนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็โรนัลโดนะครับยิงอีกแล้วนะครับทำให้ทำสถิติเป็นนักฟุตบอลที่ยิงมากที่สุดนะครับของ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับยิงไปห้าสิบสี่ประตูนะครับจากห้าสิบเก้าเกมกับอัลนาเซอร์แล้วก็ทีมชาติโปรตุเกสนะครับนอกจากนั้นหลุยส์คาสโตนะครับชนะห้าสิบสองเกมนะครับในปี สองพันยี่สิบสามนะเพราะว่าอัลนาเซอร์เนี่ยมีเกมเล่นเยอะมากจริงๆนะครับทั้งบอลถ้วยบอลเอ่อ เอ เอฟ ซี นะครับบอลในประเทศนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหลังจบเกมก็โรนัลโดกัปตันทีมนะครับพาเพื่อนร่วมทีมมาขอบคุณแฟนบอลนะครับโอ้โหแล้วที่นี่เนี่ยจุดพลุได้ด้วยนะเป็นประเทศไทยนี่โดนไปแล้วนะเออเอาพลุเข้าสนามเนี่ยไม่ได้นะแต่ว่าซาอุเขาเขาโอเคไงคือเขาจุดเขาไม่ได้จุดแบบตลอดเวลาเขาจุดหลังแข่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ได้รับคำอนุญาตจากสมาคมฟุตบอลนะครับไม่เอาเข้าไปในสนามได้นะครับคือเขาก็เชียร์กันอย่างสนุกเนาะมีมารยาทนะฮะจบเกมก็นี่ครับอัลนาเซอร์